ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญ ในการถวายอุปถัมภ์ในวันนี้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลง ก็ขอใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งครับ อากาศก็เริ่มร้อนแล้ว ที่จริงก็อยากตากแดดนานๆ แก้แค้นมัน แก้แค้นเมื่อคืน เมื่อคืนมันหนาวมาก หนาวจนโอ้ย บางครั้งบางทีการทรมานตนเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบ บางทีก็ ไม่เป็นตะอยู่ บางทีมันหนาวเกินมันร้อนเกิน เหนื่อยเกิน อันนี้เราจะทำอย่างไรให้มันพอดี พอดีเนี่ยมันก็มีสองพอดีนะ พอดีกายกับพอดีใจ คือพอดีทางกายนี่ บางครั้งบางคนมันก็ไม่พอหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันก็มีความอยากอยู่ อยากโน่นอยากนี่อยากทำอยากได้ ทั้งที่กายมันก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะ อย่างอาหารอย่างเงี้ย ถามว่ากายมันอาหารอะไรมากไหม มันก็กินเพื่ออิ่ม นอนก็นอนเพื่อหลับ แต่ว่ากายเราเนี่ยมันบางครั้งบางทีมัน มันถูกกิเลส เหมือนกับ เอามาปนเปื้อเอามาตามใจตนเอง มันก็เลยเหมือนกับกายเนี่ยมันไม่ไม่ได้มันต้องกินอีก กินให้เยอะกินให้มาก อันนี้ไม่ใช่ว่าพระคุณเจ้านะครับ เต็มบาตรแล้วก็ต้องเอาใส่ฝา ใส่ฝาแล้วก็ต้องมือถือ ถือถุงหนึ่งแล้วก็สองถุง เดินมาจะสุดโต๊ะแล้วยังมีอะไรมาอีกอ่ะเอ้า โอ้ ไม่รู้จะเอาอะไรถือแล้วทีนี้ กายเราเนี่ยบางครั้งมันไม่อยากกินเนี่ย อะไรที่มันเป็นยาเสพติดอะไรที่มันเป็นโทษเนี่ยมันไม่อยากกินหรอก แต่ว่าใจเราเนี่ยมันไม่ยอม บางครั้งมันก็เลยเกินมันก็เป็นโรคเป็นภัยไป อันนี้ทำอย่างไรจะให้พอดี กายเราเนี่ยกินเพื่ออิ่ม นอนเพื่อหลับ แต่ว่าบางครั้งมันก็ทำเกินอยากได้อยากมีอยากเป็น ตอบสนองตนเองเพื่อให้ตนเองมีความพอใจ ใจเราบางครั้งมันก็เลยแบบ ถ้าเราไม่มีธรรมะถ้าเราไม่มีเครื่องควบคุมมัน มันก็ทำให้เราทุกข์กับใจทุกข์กับความรู้สึกมาก อย่างพวกเรามาเดินธุดงค์เนี่ย ถามว่าเวลาเราพักก็ดีเรา ไปเรามาก็ดี บางครั้งมันก็เหมือนกับทรมานมากเลย ทรมานเวลาเดินก็เหนื่อย เวลานอนก็หนาว เวลาฉันก็หิว ทั้งเหนื่อยทั้งหนาวทั้งหิว ทุกข์ทรมาน แต่ว่าบางครั้งเราก็พอใจอยู่ได้ ทุกข์กายแต่ไม่ทุกข์ใจมาก หนาวก็อดทนเอา เหนื่อยก็อดทนเอา ลำบากก็ไม่เป็นไร ถ้าเรารู้จะคิดเราก็จะได้ประโยชน์อีกว่า ลำบากก็เป็นบุญทุกข์ก็เป็นธรรม คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก ไม่อิ่มท้องแต่ว่าอิ่มใจจาก การให้การเสียสละ อย่างว่าเรามาเนี่ย ถามว่าเวลาเราไปอยู่ที่ไหน บางครั้งสถานที่ไม่พอ แต่เราก็อยู่ได้ ทั้งพระทั้งโยมประมาณห้าหกร้อยชีวิต ถ้าถามว่าถ้าเราไม่พอใจไปสร้างกุฏิคนละหลังหรือว่าไปสร้างบ้าน หลังใหญ่หลังโต บางทีเราก็จะเหนื่อยเราก็จะลำบาก แต่เราพอใจ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สะดวกสบายกางกดกางเต็นท์ กางบ้างไม่กางบ้างก็อยู่ไป ไม่ได้คิดจะไปแย่งที่นอน แย่งที่อยู่กันใครนอนตรงไหนได้ก็นอน ใครอยู่ตรงไหนได้ก็อยู่ คับที่แต่ว่ามันอยู่ได้ แต่ว่าถ้าคับใจทีนี้มันอยู่ยากเลยมัน คือบางคนนี่มันมีที่มากมายมีบ้านหลังใหญ่ หรือว่ามีคนที่เกี่ยวข้องบริวารเยอะแยะที่จะช่วยเหลือ แต่ว่าจิตใจมันมันคับแคบ มันอยู่ไม่ได้ มันเห็นคนอื่นนี่แบบทรมานหัวใจ ทั้งที่เขาอยู่ในที่ที่ของเขาอยู่กว้างไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ว่าเมื่อมันเข้ามาอยู่ในใจเรานี่ ที่ใจเราไม่พอใจที่ใจใจเราไม่ชอบใจเรามันก็เลยคับแคบ คือบางคนนี่ก็เลยกลายเป็นอะไรที่แบบโอ้ย ทุกข์ทรมาน เวลาเวลาได้ยินเวลาอะไรต่างๆมันเหมือนกับเกิดความบีบคั้น เหนื่อยใจ กายไม่เหนื่อยเท่าไหร่แล้วเหนื่อยใจเห็นหน้าแล้วก็เหนื่อยใจ ได้ยินเสียงแล้วก็เหนื่อยใจโอ้ย ไม่ชอบไม่พอใจ ฉะนั้นเราทั้งหลายนี่ เราจะทำอย่างไร กายก็ให้มันพอดี ใจก็ให้มันพอดี กายนี่กินก็ให้มันพอดีนอนก็ให้พอดี การบริหารร่างกาย ก็ให้มันสมควร เพื่อไม่ให้มันแบบ เป็นโรคเป็นภัยให้มันแบบเป็นโรคน้อยที่สุด การเป็นอยู่ก็ต้องให้ดูความเหมาะสมที่เรียกว่า รักษาสุขภาพ การรักษาสุขภาพนี่คือเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง เพราะทำให้เราแบบเป็นโรคน้อยเมื่อเราเป็นโรคน้อยมันก็ทุกข์น้อยมันก็ลำบากน้อย การปฏิบัติก็คือเพื่อให้เรานี่ทุกข์น้อยที่สุด ลำบากน้อยที่สุด ถ้าเราไม่ดูแลตนเองไม่รักษาตนเองเราก็จะทุกข์มาก เราก็จะลำบากมาก แสดงว่าการปฏิบัติธรรมเรากับกายนี่ไม่ได้ผล ชีวิตเราถ้าเราไม่มีธรรมะพอที่จะปล่อยจะวาง ที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ย การที่เราแบบจะปล่อยวางได้เนี่ยโอ้ยมันยากอยู่เลยเวลาเจ็บป่วยเวลาแบบมีโรคมีภัย ถึงแม้ว่าแบบ จะปล่อยวางได้มันก็ยังปวดมันก็ยังป่วย มันก็ยังแบบทำให้เราทรมานแต่ว่าแค่ว่าเราทนได้ แค่ว่าเราปล่อยวางได้ ในระดับหนึ่ง แต่บางครั้งก็โอ้ยทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งทรมานเพราะเราไม่รักษาตนเองความทุกข์มันก็เลยเกิดขึ้นมากกว่าคนอื่นเพราะว่าเราเจ็บเราป่วยเราทุกข์เราทรมาน การปฏิบัติธรรมทางจิตใจทีนี้ ถ้าเราสามารถบริหารกายได้บริหารการเป็นอยู่ได้มันก็ทุกข์น้อย แล้วเราก็มาบริหารใจ ใจให้มันพอดี เริ่มตั้งแต่โลภก็อย่าให้มันเกินโกรธก็อย่าให้มันเกิน หลงก็อย่า ให้มันเกิน ถ้ามัน เกินเราจะทุกข์อีก โลภเกินได้ก็ไม่พอได้แล้วก็อยากเอาอีก อยากได้ก่อนคนอื่นอยากได้เยอะกว่าคนอื่น ไปมาอยากได้ของคนอื่นอีก บางทีเขาไปแย่งของเขาไป เบียดเบียนเขาบางครั้งก็ไปคดไปโกงมันก็เป็นทั้งบาปเป็นทั้งกรรมเป็นทั้งทุกข์อีก โกรธเกิน บางคนเนี่ยเหมือนไฟ ใครเข้าใกล้ก็ร้อน หงุดหงิดฉุนเฉียว วีน ใช้อารมณ์ บางครั้งไม่มีเหตุผล บางครั้งเอาแต่ใจตนเอง ถ้าใครที่ใช้อารมณ์เกิน โกรธเกินเกลียดเกินอิจฉาเกินน้อยใจเกิน คนนั้นน่าสงสารมากนะ เราอย่าไปแบบเหมือนกับไปเกลียดไปชังเขาเลย เพราะอะไร เพราะเขาน่าสงสาร ถึงแม้ว่าเราไม่ทำอะไรเขา เขาก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะว่าความโกรธ ความไม่พอใจ บางทีเขาก็ทุกข์กับความดีของเรา เห็นเราทำความดีเขาก็อิจฉา เขาก็ทุกข์ บางครั้งทำดีไม่ได้ หรือบางทีเราไม่ได้ตามใจ เขาก็น้อยใจ เขาก็ทุกข์อีก คนที่มีความโกรธ ความเกลียด อิจฉาริษยาเนี่ย ไม่ใช่เป็นคนน่ารังเกียจเลย คือดูภายนอกมันดูจะน่ารังเกียจ แต่ดูภายในลึกๆแล้วนี่ เป็นคนน่าสงสาร เรื่องไม่น่าทุกข์ก็ทุกข์ เรื่องไม่น่าเหนื่อยก็เหนื่อย เรื่องไม่น่ามีปัญหาก็มีปัญหา ฉะนั้นถ้าเรามีธรรมะ มีเมตตา เราก็ต้องอยู่เหนือเขา อย่าไปโกรธกับเขา อย่าไปเกลียดกับเขา อย่าไปมีเรื่องมีราวกับเขา ถ้าเราปล่อยวางได้ เราก็รีบปล่อยวาง เราจะไม่ได้เป็นปัญหา จะไม่ได้เดือดร้อน หรือว่าจะไม่ได้ทุกข์กับเขา หรือว่าทำให้เขาทุกข์เพิ่มขึ้น อันนี้คือคนที่เกินด้วยความโกรธ เกินด้วยความหลง บางคนก็เกินนะ เดี๋ยวว่าแต่โยมไม่ต้องพระเรา หลงอะไร หลงในสิ่งที่เรามี หลงในสิ่งที่เราเป็น หลงว่าตนเองดีกว่าคนอื่น หลงว่าตนเองประเสริฐกว่าคนอื่น คนอื่นสู้ไม่ได้ คนอื่นแบบโอ้ย ไม่ได้สามารถที่เหมือนกับจะมาแข่งมาขันมาอะไรกับเรา เราดีกว่า หลงในสิ่งในของเล็กๆน้อยๆ ให้ทานมาเป็นหมื่นเป็นแสน ไปหลงเสียดายรองเท้า ไปหลงเสียดายกระเป๋า ไปหลงเสียดายอาหารบางสิ่งบางอย่าง โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไม่ได้กินไม่ได้ใช้ เคยให้ทานมาก็เยอะ เคยอดมาก็มาก เคยลำบากมาก็มี แต่ว่าความหลง มันไม่เอาการให้ทานมาใช้ ไม่เอาการรักษามารักษาศีลมาใช้ ไม่เอาการปล่อยวางมาใช้ กลับเอาความโลภความโกรธความหลงมาใช้ มันก็เลยเป็นทุกข์ ฉะนั้นวันนี้พวกเราก็ผ่านการฝึกฝนอดทนมา ก็เอามาใช้นะ อย่าให้มันแบบ ทุกข์เปล่า เสียเวลาเปล่า ผ่านความทุกข์ความลำบากมาไม่รู้เท่าไหร่ พอมาทุกข์อีก มาลำบากอีก บางคนโอ้ยตายไม่ไหว ทรมาน ทุกข์มันก็ทุกข์อยู่หรอกใจ กายเรามันก็ทุกข์ แต่ถ้าเราปล่อยวางได้ มันก็บรรเทาได้ ถ้าเราแบบไม่ยึดมั่นถือมั่น มันก็ผ่านไปได้ ก็ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้านะ สมควรแก่เวลาก็ตื่นซะ นะ หลายท่านก็เป็นผู้เข้าสู่ เฮ้ มันก็แปลกเหมือนกันนะ คือเวลาเทศแล้วท่านสงบมาก จะบอกสมควรแก่เวลาแล้วท่านตื่นสล็อกแซกเล็กขึ้นมา เหมือนกับท่านมีสติรับรู้แบบ มันพิเศษจริงๆนะ สงสัยต้องเทศไปสักห้านาทีแล้วก็ต้องพูดว่าสมควรแก่เวลาแล้ว เดี๋ยวท่านก็จะลืมตาขึ้นเทศไปอีกสักพักหนึ่งก็สมควรแก่เวลาแล้ว เอาไอ้สงบนี่ก็ดีนะครับมันไม่ทำให้เราแบบเหนื่อยหรือว่าวุ่นวายอะไรมากอาจารย์ที่เทศไปยังไงก็เทศไปโลดผมเขาสมารับแล้ว อืมสบายพูดละ ถ้าสาธุเอาเธอเดียวพูดละสาธุ อันนี้เราก็ยังดีอยู่ ดีกว่านั่งเครียดให้อาจารย์ดีกว่านั่งสั่งให้โมอยู่ ดีกว่าแบบ โกรธเกลียดไม่พออกพอใจอยู่ กะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้น นะ กะขออนุโมทนาทางพระคุณเจ้า สงสารก็สงสารแต่ก็ไม่รู้ทำยังไงเพราะเรามาด้วยใจ แล้วเราก็ต้องไปด้วยธรรมเนี่ยไปด้วยความอดทนไปด้วยความตั้งใจไปเพื่อให้เกิดปัญญาไปเพื่อให้เกิดคุณค่า ชีวิตเราถ้าอยู่ด้วยความดีอยู่ด้วยสิ่งที่มีคุณค่าก็เป็นชีวิตที่มีความแบบงดงามเป็นชีวิตที่น่าอยู่ แต่ถ้าชีวิตเราอยู่กับความโกรธความหลงความยึดมั่นถือมั่นอยู่กับกิเลสตัณหาอันนี้เป็นชีวิตที่น่าสงสารเป็นชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายแล้วก็เป็นชีวิตที่น่าสมเพช เพราะอะไรรู้ไหม คือมันดูแล้วมันโอ้ยน่าเสียดาย ฉะนั้นเราต้องอยู่กับความดีให้มากๆชีวิตต้องอยู่กับสิ่งที่มีคุณค่าให้มากๆจะเป็นชีจะเป็นชีวิตที่งดงาม ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ
ครับก็ขออนุโมทนากับคณะคุณแม่ด็อกเตอร์แม่ชีทัศพรวชิรบำเพ็ญ คณะกลุ่มล้านบีบีญาติธรรมส้มตำครกแตกญาติโยมทุกท่านทุกกลุ่ม แล้วก็มีคณะของ แดนมหามงคลโดยคุณแม่ อามาอุบาสิกาวงกต วันนี้ก็ได้นำ ภัตตาหารมาถวายอีกนะครับแล้วก็โอนปัจจัยมาทำบุญก่อนหน้านั้นอีก สามหมื่น บาทพวกเราสาธุนะครับสา
สาธุ
ธุ เตรียมกรวดน้ำรับพรนะ คณะคุณแม่บู จากชลบุรี แล้วก็หลายคณะด้วยกันนะต้องขออภัยไม่ได้เอ่ยชื่อทั้งหมด วัตุสัพพ
มังคลังรังขันตุสัมภเทว
วัตตาสัพพพุท
ธานุภาเวนัสทธา
โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรัก
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพ
ธัม
มา นุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพ
พมังคลังรักขันตุสัม
พเทวตาสัพพ
สัง
ฆา นุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต สาธุ